ก็เป็นวิดีโอแบบว่าสร้างไว้เพื่อความทรงจำ ก็ตั้งแต่ตอนเช้านะประมาณตื่นนอนเลย กินน้ำเสร็จก็ เก็บมุ้ง แล้วก็ เตรียมลงไปอาบน้ำ ก็ชาร์จ power bank น่ะเสร็จก็ถือกระป๋องลงไป นี่ก็ข้างหน้า ตรงที่เข้าเวร ก็ ถือกระป๋องหนึ่งใบคู่กาย ตอนเช้าก็ประมาณนี้ครับ มันจะมืด นี่ก็ใต้กองร้อย มันต้องเดินผ่านใต้กองร้อย อันนี้ก็บรรยากาศตอนเช้า ประมาณตีสี่สิบนาที ก็อากาศหนาวใช้ได้เลย ช่วงนี้เดือนพฤศจิกายน นี่ก็ห้องน้ำ ที่ใช้อาบน้ำ ก็ผ้าขนหนูแล้วก็ <laughs> สบู่ แปรงสีฟัน แล้วก็ยาสีฟัน โอเค อาบน้ำเสร็จ ก็บรรยากาศ ผมก็พยายามจะเก็บทุกๆช่วงเวลาที่ผมอยู่ที่นี่ไว้นะให้มันแบบ เป็นความทรงจำไว้ เพราะว่าผมไม่สามารถกลับมาที่นี่ได้อีกแล้ว ก็เลยพยายามอยากจะเก็บไว้ทุกๆช่วงเวลา ก็ต้องเสียงเบาหน่อยเพราะว่าแต่ละคนยังไม่ตื่นเนาะเวลานี้ ก็โอเค ผมก็จะไปละหมาด ตอนเช้าผมจะละหมาด ตะฮัจญุดกับวีเตส เพราะว่า ผมทำได้เพราะว่า ผมเคยมีประวัติที่ทำให้ผมเสียใจก็คือตัวผมได้เสียตอนที่ผมแบบ ได้อยู่ที่หน่วยฝึกแล้วก็ไม่ได้ไปงานศพ ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผมแบบ รู้สึกกระเทือนใจมาก แล้วก็ ทำให้เป็นเป้าหมาย ก็เก็บมุ้งครับ ละหมาด เก็บมุ้ง เก็บที่นอน ให้เป็นระเบียบนะครับ เพราะว่าก็เก็บรอละหมาดซุบฮีต่อ ก็ได้นะ แบบว่าประโยชน์จากการ ที่อยู่ในฝึกก็เนี่ยได้พับผ้าได้แบบไม่รู้วิธีการทำให้มันตึงเตียงการทำให้เตียงตึงยังไง ผมก็จะเอาหนังสือวางไว้สองเล่มข้างบนหัวนอนอ่ะ เป็นประจำ แล้วก็เตรียมของที่จะแบบไปโรงเรียน ก็ถุงห่อกระดาษนี่แหละ แล้วก็พัดลมผมก็จะไปไว้ ริมตู้ตรงที่ละหมาด และช่วงเวลานี้มันจะเป็นช่วงเวลาที่แบบรอละหมาดซุบฮีก็จะ มีเวลาว่างครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ มืดๆ แล้วก็ไปดูที่ละหมาด อันนี้คือที่ละหมาดของผม แล้วผมจะใช้แฟลชโทรศัพท์ในการละหมาดนะ
ก็นั่งรอละหมาดซุบฮีประมาณตีสี่ห้าสิบก็มีเวลาเล่นโทรศัพท์แป๊บหนึ่งเราละหมาดซุบฮีประมาณตีห้าสามนาที เพราะอันนี้มันเดือนพฤศจิกาไงสิ้นเดือน ก็อีกสักแป๊บหนึ่งประมาณนี้ โอเค ได้เวลาแล้วไปละหมาดซุบฮีกัน
ก็ละหมาดซุบฮีก็เหมือนเดิมใช้แฟลช เพราะว่าเมื่อก่อนเคยเปิดไฟแล้วมีปัญหาก็เลยแบบไม่อยากเปิดละ ก็โอเคละหมาดเสร็จก็เก็บผ้าสโรงแล้วก็ผ้าปูละหมาดเข้าตู้ แล้วก็เตรียมของแบบไปกินโรงเลี้ยงแหละ พวกกล่องข้าวอะไรเงี้ย เพราะว่าผมจะห่อกลับมากินตอนเย็นไง มื้อเย็นผมจะ มื้อเย็นผมจะไปออกกำลังกาย แล้วก็ฉีดเลโซน่าหน่อย ดับกลิ่น แล้วก็น้ำหอมผมจะชอบฉีดที่หัว แล้วก็ใช้วัสลีนทาแหละ เอามาจากที่บ้านแหละ ของแบบนี้เตรียมมา ทาให้ผิวมันไม่แห้ง แล้วก็วันนี้มันหยุดไง ก็เลยใส่ชุดธรรมดาไปกินข้าวได้ ถุงเท้าก็เราใส่ถุงเท้ายาวแล้วก็ดึงลง แล้วก็จะเป็นรองเท้าผ้าใบนะครับ เพราะว่าห้ามใส่รองเท้าแตะ ต้องดูให้มันเรียบร้อย แต่ดีที่ไม่ต้องใส่ชุดฝึกนะ แล้วก็ทาเนี่ย ภควัตเรื่องสุข หนึ่งกับหกสี่ ก็ประมาณนี้ แล้วใส่นาฬิกา เก็บผ้าบรมาศให้เรียบร้อย คือเขาจะห้ามเอาของไว้พวกผ้าแขวนที่ราวในโรงนอน แต่เสาร์อาทิตย์จะได้ แต่ว่าผมจะทำให้มันเป็นความเคยชิน โอเคไป ลุยกัน ก็เดี๋ยวตากผ้าเช็ดตัวก่อน ผืนเล็กนะว่าผมแบบว่าใช้ใช้แบบกระทัดรัดมันเร็วดี บรรยากาศตอนเช้าวันนี้เย็นมากเลย อากาศดีมาก เอ่อ ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกา อันนั้นหน่วยฝึกนะ อันนั้นน่ะที่ว่าสว่างสว่างอ่ะ อันนั้นคือหน่วยฝึกเลยแหละ ก็นั่งรอนะ
นั่งรอ เดี๋ยวประมาณหกโมงสิบนาทีเดี๋ยวหมู่พาไปกินข้าว ว่าจะออกไปเดินเล่น ก็วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ก็อากาศหนาวแล้วที่นี่ ใช้ได้เลย ประมาณนี้เดี๋ยวไปเดินเล่นกัน โอเค
กินข้าวตอนเช้า ข้าวโรงเลี้ยงอร่อยไหมครับหมู
อร่อยเลยอร่อยเลยมันมันไม่อร่อยไง
อร่อย
อร่อยอร่อยข้าวเลี้ยงอย่างนี้เลยอร่อยมาก
ใช้ได้ โอเคครับผมไปเจอกันโรงเรียน
กินข้าวโรงเลี้ยงอ่า
ก็กำลังเดินไปโรงเลี้ยงนี่ก็บรรยากาศในโรงเลี้ยงนะ ก็ประมาณนี้โรงเลี้ยงที่ ที่ว่าเราอยู่
ลองเลี้ยงหน่อย กับข้าวมีอะไรกินอ่ะวันเนี้ย ผัดขิง ผัดขิง น้ำขิงปะเนี่ย ใช่
บรรยากาศในโรงเลี้ยงก็ประมาณนี้ ก็มีพวกนายทหารเวรแล้วก็สิบเวร ก็โอเค ประมาณนี้แหละ คนน้อย เช้าเช้าจะมากิน มีผมสองคนวันนี้ อันนี้ก็แมวตัวปัญหาเลย เจอประจำทุกวันที่กินข้าว ก็น่ารักดี แต่ซนมาก ชอบมาแย่ง เนี่ยคนเก่งอยู่ข้างในละ คนเก่ง โดนจับเข้าไปขัง เพราะว่าชอบแบบมาแย่งอาหาร อาหารกิน
กลับละ เนี่ยได้ข้าวไปกิน นี่แหละ ก็ประมาณนี้ กินข้าวตอนเช้า ห่อข้าวไปกิน เนี่ยแสดงว่าวันนี้ร้อนจริงเนี่ยดูดิ ขวดแต่ว่าบี้เลยแต่ว่ามันก็ใกล้จบละ ดูดิ เหลี่ยมหายไปเลยดูดิ เออ เอาไปแช่ตู้เย็นก่อน เนี่ย ของเก่ายังไม่หมดเลยนะ อันเนี้ยของเก่าเมื่อวานซืนน่ะ เมื่อวานนั่นแหละ ของเมื่อวาน เมื่อวานก็น้ำขิง โอเค เดี๋ยวไปล้างกัน ก็เนี่ยวันเนี้ย แช่ไว้แล้วก็ค่อยมากิน เอาข้าวเก็บกันดีกว่าไป ไปดีกว่า อากาศตอนเช้า ไปดีกว่า เอาไปเก็บ
ก็โอเค เอาข้าวขึ้นมาเก็บ ก็มีขนมปัง แล้วก็ข้าว อันนี้คือผมถ่ายจากเมื่อวานนะ เพราะว่าผมอัดไม่ได้อัดทุกวันอ่ะ เพราะว่าบางวันมันก็อัดไม่ได้ ก็เลยเอามาผสมกันแล้วกันนะ ก็จะเอากุญแจมาไขตู้ เพราะว่าต้องเก็บตู้ต้องล็อกไม่งั้นเดี๋ยวของหาย ก็โอเคเก็บที่เดิมนะ ผมจะเก็บไว้ชั้นล่าง แล้วก็กล่องก็เอาไปเก็บไว้ คือความจริงของกินห้ามขึ้นลงนอนนะ แต่ว่าผมทำผิดกฎเองอะ <laughs> อันนี้ก็ถุงที่เราต้องเอาไว้ห่อ ก็โอเคมันเกือบเกือบเจ็ดโมงผมก็จะแต่งตัวเลยแล้วกัน เพราะว่าต้องเข้าเวรประมาณแปดโมง ก็เก็บของเตรียมของแหละ ช้อน ก็เริ่มแต่งตัวไปเลยแล้วกัน ก็ประมาณนี้ชุด โอเค ไปเข้าเวรกัน อันนี้ก็ยืนเข้าเวรหน้าคลังแหละครับ เวลามีคนผ่านมาพวกนายสิบขึ้นไปแล้วก็ต้องแบบทำความเคารพ ก็ <laughs> วิ่งเล่นแล้วครับ ประมาณนี้เช้าเช้าที่ว่ายืนนะ ก็ประมาณนี้ครับทำความเคารพ คนที่แบบผ่านไปผ่านมา เราเป็นพลทหารน่ะ คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อันเป็นน้องสุดอ่ะ ก็เลยแบบต้องทำความเคารพทุกๆคน ก็มียืนมีนั่ง แต่ส่วนมากจะนั่งแหละ ก็ได้เวลากินข้าวเที่ยง ก็เหมือนเดิมโรงเลี้ยง ก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้ อันนี้คือโอ๊ตนะ เตียงตรงข้ามกับที่นอนแหละ เอ่อ พนักงานโรงเลี้ยง วันนี้ก็ข้าวผัดกะเพรา แล้วก็ต้มจืด ก็อันนี้ก็ประมาณนี้นะ ส่ง ก่อนเข้าโรงเลี้ยงก็จะมีรายงานเวร ก็จะเป็นนายทหารเวร ก็วันนี้มีเพื่อนมากินด้วย กับข้าวก็หน้าตาประมาณนี้เลย อ่า อันนี้ก็ภาพรวมๆตอนเที่ยง ก็ประมาณนี้ ไม่มีอะไรมาก คนก็มีอยู่แค่สองคน ทั้งกองพัน อันนี้ก็น้องทหารใหม่
จะไม่แจ้งว่ากินข้าวในทหารเวรนะครับ <laughs> ยังไม่รู้เลยว่ากินไม่กินอันนี้ก่อนแหละให้ลงเลี้ยงรับจบมาละ <laughs> โอเคเนี่ยตอนเที่ยงข้าวเที่ยงโอเคมาละ เนี่ยจากก๊อฟเนี่ย อ๋อ <laughs>
ที่บอกว่ากินข้าวนายทหารเวรก็คือของจ่ากอฟ แกเป็นจ่าพิเศษ แล้วก็เราเห็นว่าไม่มี ไม่ ไม่ได้มาก็เลยเอามากิน แต่ทีนี้แกมา <laughs> ก็เลย <laughs> ก็เลยต้อง โอเค ไม่ได้บอกแกก็เลยแบบ ออกมาก่อน ให้โรงเรียนรับผิดชอบไหม สนุกสนุกดี ก็ แกเป็นจ่า ตอนอยู่หน่วยฝึกนะครับ เคยไปติดเครื่องทำอุ่นให้แกอยู่ในแฟลต ประมาณเที่ยง ก็ประมาณสักสิบเอ็ดโมง กินข้าวเสร็จก็ประมาณสิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า แล้วก็อาบน้ำละหมาดขึ้นมา แล้วก็ขึ้นมาละหมาด ดูรี่แหละ ละหมาดก็คิดถึงตอนอยู่หน่วยฝึกเลย ละหมาดด้วยกันมันจะมาอัดใจนะ หลายคน สิบกว่าคน อย่างน้อยก็ต้องมีสักแปดคนนะ ละหมาดด้วยกัน ตอนเที่ยงๆนะ แต่ขึ้นกองร้อยมามันก็ตามสภาพนะครับ แต่ละคนก็แยกย้ายกันไป ก็โอเคนะ อัลฮัมดุลิลละห์ที่แบบได้มาเจอกันนะ ขออัลลอฮ์แบบปกปกป้องคุ้มครองนะ พวกอิสลามทุกคน แล้วก็อ่ะได้เวลานอนละหมาดเสร็จก็ ผมก็จะนอนสักสักพักหนึ่ง ก็ประมาณสักอ่ายี่สิบสามสิบนาทีประมาณนั้น แล้วก็ เตรียมตื่นไปเข้าเวร ก็เข้าเวรตอนบ่ายก็ บ่ายสองนะ เราก็จะตื่นมาสักบ่ายโมงห้าสิบ เพื่อเตรียมตัวนะ แต่งตัว ก็ เข้าเวรอะ เวรคลังอะ เวรคลังอ่ะเข้าแค่สองชั่วโมง ออกสี่โมงเย็นแหละ ก็ดี ไม่ต้อง ไม่ต้องแบบเข้ารวดสี่ชั่วโมง มัน เขาเรียกว่าอะไรอะ มันจะเกิน กำลังเรา แต่เข้าสองชั่วโมงพักเนี่ยมันกำลังดี โอเค ไปเข้าเวรกัน ก็เหมือนเดิมเลย นั่งอยู่ ที่หน้าคลังอาวุธเนี่ย ตอนเนี้ยผมก็อัดอยู่หน้าคลังอาวุธแหละ คือพยายามทำให้มันแบบว่าเวลาทุกช่วงเวลาให้มันมีค่า ก็เนี่ยนะวันที่ถ่ายก็วันที่สิบแปดพฤศจิกายนสองห้าหกสี่แหละ ก็ ล่าสุดเลยคืออัดปุ๊บแล้วก็เอาลงเลยแหละ แล้วก็พูดต่อเลย ก็อันนี้ที่ละหมาดของเวลาอัสรีแหละ ผมก็จะละหมาดหน้าคลัง เพราะว่าผมไม่อยากให้มันเกินเวลาสี่โมง อยากให้มันอยู่ในเวลา แล้วก็จะละหมาดให้แบบนายทหารเวรเห็นเลย ก็ประมาณนี้ตรงนี้แหละ เพราะว่าเขาจะได้มีปัญหา ต่อมาออกเวรสี่โมงก็มากินข้าวนะ ข้าวเมื่อเช้าแหละที่เรา ห่อไว้อะ ก็เอามากินตอนเย็นนี่แหละ เพราะว่ามันจะได้ลดเวลา เราไม่ต้องไปโรงเลี้ยง ไม่ต้องไปรอ ไม่ต้องไปรอรายงานเวรก็กินเลย ก็บางวันมันก็บูด บางวันมันก็ แต่ส่วนมากจะไม่บูดนะ เพราะว่าผมใส่ไว้ในตู้ ก็กินได้ กินเสร็จก็ประมาณเนี้ย ขัดรองเท้าก่อน เพราะว่า เดี๋ยวใส่วันจันทร์มันจะได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรเงาอ่ะ แล้วเขาตรวจร่างกาย ตรวจการแต่งกายจะได้แบบเรียบร้อย ก็เป็นสูตรลับอ่ะ เนี่ยที่ผมขัดอ่ะ สูตรลับมันบอกไม่ได้หรอก <laughs> หยอกนะ คือผ้าวิเศษ ก็คือผมไปเจอมาแล้ว เช็ดปุ๊บแล้วมันเงา ผมก็เลยเอามาใช้ดู เออ มัน มันน่าจะเป็นแบบไอ้น้ำยาที่ขัดปืนคล้ายๆไอ้เนี่ยแหละ อันนี้คู่นี้ก็เป็นแบบกีวีนะ คล้ายกีวีขัด เงาไม่แพ้กันเลย ไอ้ น้ำยานั้น ก็ออกกำลังกายได้เวลาออกกำลังกาย ผมก็จะออกกำลังกายมาเนี่ยแหละ ช่วงเย็นๆ ประมาณสักสี่โมงห้าโมงนี่แหละ อ่า บรรยากาศก็ประมาณเนี้ย บรรยากาศดีมากนะ แล้วผมจะวิ่งในสนามหญ้าด้วยนะ ก็จะวิ่งประมาณสักยี่สิบนาที แล้วก็จ็อกกิ้งอ่ะ แล้วก็จะ speed เอ่อ ให้ขาขาดอ่ะ ประมาณห้านาทีหลังก็คือ speed แบบสุดเลยอ่ะ speed แบบเต็มที่ แล้วก็ต่อด้วยวิดพื้น วิดพื้นผมจะแบ่งเป็นสองเซตนะ ท่าไบโพ ก็เซตแรกจะประมาณยี่สิบห้า แล้วก็เซตที่สองก็ประมาณสิบห้าที แล้วก็วิด อ่า step wide step นะ ก็ เหมือนกัน ยี่สิบห้า ครั้ง แล้วก็เซตที่สองก็สิบห้าครั้ง ก็อย่างที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์บอกว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ นี่ก็เหมือนกัน <laughs> จินตนาการสำคัญความรู้ สนามมวยมีได้ทุกที่ ก็เป็นภาพตอนชกมวย สมัยสมัยเมื่อหลายปีที่แล้วนะ ชกมวย ภาพนี้ก็ที่รามร้อย รามคำแหง คำชะโนด ก็ผมว่ามันไม่ยึด ไม่ไม่ยึดติดอยู่กับ สิ่งของอ่ะ ที่ไหนก็ซ้อมได้ ก็ โหนบาร์ แล้วก็ท่านี้ได้ตอนที่แบบว่าอยู่ในฝึกเพื่อนแนะนำได้ดีมากเลย ขอบคุณมาก ผมจำชื่อไม่ได้ขอโทษที ก็ บาร์หุ่นไม่ได้หุ่นดีเลยแต่แบบอยากจะโชว์ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ออกกำลังกายเสร็จก็ เตรียมอาบน้ำ ก่อนอาบน้ำก็ต้องทำตัวให้แห้งนะ ส่วนตัวผม แล้วผมก็พออ่านมาก็ว่าเขาต้องทำตัวให้แห้ง ก็ประมาณนี้ ไปอาบน้ำกัน ก็ผมจะไม่ถ่ายนะ ช่วงเวลานี้เพราะว่าผมถ่ายไปแล้วตอนเช้า ก็ประมาณนี้ อาบน้ำเสร็จก็ เก็บของเตรียมแบบ มาละหมาด เพราะว่าเราต้องละหมาด ตอนมักริบเดี๋ยวมันจะหมดเวลาไง ผมอาบน้ำเสร็จอะคือผมอาบน้ำเนี่ยเสร็จปุ๊บเนี่ยก็หกโมงเคารพธงชาติเสร็จพอดีผมก็เดินออกมา ก็จะประมาณว่าก่อนอาบน้ำก็จะมีกล่องข้าวที่เรากินแล้วก็เอาเราไปล้าง ก็ประมาณนี้เก็บเข้าที่เดิมเนาะ แล้วก็ เตรียมแบบ ละหมาด ก็ประมาณว่า เหมือนเดิมละว่า ใส่ผ้าสรงผ้าบุรหมาดเหมือนเดิมก็ โอเคไปละหมาดกัน ก็ ละหมาดก็ ละหมาดมักริบนะ แล้วผมก็จะนั่งแบบว่านั่งรอละหมาดอีสาต่อเลยเพราะว่ามันเป็นวันหยุดอ่ะมันไม่ต้องเข้าเวรนะปกติถ้าเป็นวันธรรมดาผมจะเข้าเวรประมาณหกโมงครึ่งไปยันสองทุ่มประมาณชั่วโมงครึ่งแต่คือวันนี้อ่า เราเข้าเวรไปแล้วไงตอนเช้ากับตอนบ่ายก็เลย สามารถแบบนั่งเล่นแล้วก็นอนรอเวลาที่จะละหมาดได้ ช่วงระหว่างรอก็นั่นแหละลงสตอรี่ประมาณนั้นแต่ละวัน ก็ประมาณนี้ ละหมาดเสร็จก็ มา กางมุ้ง ก็ประมาณนี้เก็บผ้าปุละหมาด แล้วผมจะไม่เก็บนะเพราะว่าเดี๋ยวเช้ามันต้องยังไงก็ต้องละหมาดต่อก่อนตอนเช้าอยู่แล้วก็ ก่อนนอนก็เนี่ย power bank เอามาใช้ความจริงเขาบอกว่าไม่ค่อยดีนะชาร์จตอนนอนแต่ว่าผมมองว่ามันมันสะดวกและกระทัดรัดในการ ที่เป็นทหารมันไวและมันสะดวก ก็ไม่รู้นะลองพิจารณาดู ก็ผมจะเอาผ้าขนหนูรอง ผ้าไอ้หมอนนะเพราะว่ามันขาวมันสีขาวผมกลัวมันจะเลอะ แล้วก็หูมุ้งเนี่ยผมจะแบบมาร์กไว้เลยว่า อันไหนซ้ายอันไหนขวาแล้วก็ผมจะใช้ไม้แขวนอะมาดัดแล้วก็มาแขวน เพราะว่ามัน ง่ายดีแล้วก็ตัวนี้พัดลมของที่นี่แหละแต่ว่าเขาเอาไปทิ้งผมก็เลยเอามาซ่อมก็โอเคใช้ได้ ยันทุกวันนี้แต่เสียงดังนิดหน่อย อ่าก็ประมาณนี้นะน้ำผมจะเอาไว้กินตอนเช้าผมก็เลยต้องเอาไปข้างในตื่นมาผมจะกินเลย ประมาณสักสองฝาก็โอเคไปนอนกัน ก็ประมาณนี้ปี๊ดแล้วก็ ราตรีสวัสดิ์ครับครูราตรีสวัสดิ์ครับครูและก็ราตรีสวัสดิ์ครับครูบ๊ายบายครับทุกคน